สำหรับแพทเทิร์นโครเชต์ลายต่อไปนะจ๊ะ ที่พี่อ้อจะสาธิตให้ทุกท่านได้รับชมกัน ลักษณะก็จะเป็นดอกไม้ดอกเล็กๆสี่กลีบ เวลาเราจะต่อเราก็จะขยายออกเป็นสี่มุมแบบนี้นะ ลายด้านหน้าด้านหลังก็จะออกมาเหมือนกัน ลายนี้ต้องยอมรับว่าต่อออกมาแล้วน่ารักมากนะ พี่อ้อเชื่อว่าพี่ๆน้องๆหลายๆท่านหรือว่ามือใหม่ทุกท่าน ก็สามารถถักตามได้ เพราะว่าลายนี้จริงๆแล้วมีอยู่แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกแถวเอง ถักง่ายแล้วก็ถักเร็ว ไหมที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่าเล็กมากนะ เป็นขนาดเส้น สิบหก ของสหศิลป์นะจ๊ะ แล้วก็เข็มโครเชต์พี่อ้อเลือกใช้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิล แต่พี่น้องทุกท่านนะ พี่อ้อไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ เจ้าของไหมนะ หรือว่าได้รับค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะ เพียงแต่ว่าพี่อ้อใช้ยี่ห้อนี้ก็เลยบอกให้ทุกคนได้รับทราบไว้เท่านั้นเองนะจ๊ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือถักพร้อมๆกันเลยจ้า สำหรับแพทเทิร์นโครเชต์ต่อดอกลายนี้นะ พี่อ้อจะขึ้นต้นโดยการทำแบบ magic ring นะ พันไหม ที่นิ้วชี้ แล้วก็สอดเข็มเข้าไป ปลดไหมออกมา ถักโซ่หนึ่งแล้วก็ดึง นิ้วออกนะ ก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นพี่อ้อจะถักโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถัก double crochet หรือพอสองคออีกหกครั้ง ปลดออกมาครั้งละสองห่วงนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่หก ถ้าเรานับรวมหลักที่เราขึ้นต้นด้วยที่ขึ้นด้วยโซ่สี่เนี่ย เราก็จะมีทั้งหมดเจ็ดหลักด้วยกันนะ ต่อไปถักโซ่ห้า ถักด้วย พอสองคอหรือ treble crochet เจ็ดครั้ง ปลดครั้งละสองห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลักสุดท้าย เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวแรกก็จะออกมาลักษณะนี้นะ เดี๋ยวพี่อ้อจะถักต่อจนครบ สี่กลีบ เหลืออีกสองกลีบนะ เดี๋ยวถักต่อกันนะจ๊ะ พี่อ้อถักมาจนครบสี่กลีบแล้วนะ เวลาเราจบเราจะจบด้วยโซ่ห้า แล้วก็เลื่อนห่วงโซ่หลักที่สี่หลักนี้นะ หลักที่เราขึ้นต้น เราก็จะได้ออกมาลักษณะนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องดึงปลายไหมให้กระชับก่อนนะ ส่วนปลายไหมด้านหลังเนี่ยเราสามารถสอดเก็บ ได้เลยนะ หรือใครจะเก็บในภายหลังก็ได้ เวลาพี่อ้อเก็บเนี่ยพี่อ้อก็จะสอดเข้าไป ตาม แนวห่วงแบบนี้นะ เก็บเข้าไปแบบเนี้ย เก็บสักสองครั้งจน ทำให้เราแน่ใจว่าเขาไม่หลุดออกมาหรือใครจะเก็บมากกว่านี้ก็ได้ แถวต่อไป แต่ทุกท่านสามารถใช้ไหม ซึ่งมีขนาดแตกต่างจากของพี่อ้อได้นะได้ตามความต้องการ แถวต่อไปนะหลังจากจบแล้วพี่อ้อก็จะเลื่อนโซ่มาหนึ่งหลัก หนึ่งสองสามสี่ขึ้นด้วยโซ่สี่หลังจากนั้น ถักด้วยพอสองคอหรือ treble crochet ไปอีกสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นับรวมหลักที่เราขึ้นต้นด้วยเราก็จะได้ทั้งหมดห้าหลัก ต่อด้วยโซ่ห้า ถัก single crochet หรือกวักธรรมดา โซ่ห้า ถักกลีบที่สองหรือว่ามุมที่สองนะ ถักเหมือนเดิม ถักด้วยพอสองคอหรือ treble crochet เราข้ามหลักแรกมา มาลงหลักที่สอง ปลดออกมาครั้งละสองห่วง ถักทั้งหมดห้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า ถักโซ่ห้า แล้วก็ single crochet ต่อด้วยโซ่ห้า พี่อ้อถักมา เรียกเป็นกลีบหรือเรียกเป็นอะไรอะเป็นมุมก็ได้นะ แล้วแต่เราจะเรียกแล้วกัน แต่พี่อ้อขอเรียกเป็นกลีบแล้วกัน เพราะว่าดอกเนี้ยเขาจะมีทั้งหมดสี่กลีบด้วยกัน กลีบที่หนึ่งที่สองถักแล้ว เดี๋ยวทุกคนถักกลีบที่สามที่สี่กันต่อจ้า ถักมาจนครบ สี่กลีบแล้วนะ ก็จะจบด้วยโซ่ห้า แล้วก็นับหลักมาหนึ่งสองสามสี่ หลักที่สี่ แล้วก็เลื่อนห่วงออกมา ก็จะได้ลักษณะนี้ แถวต่อไป เลื่อนโซ่มาหนึ่งหลัก แล้วก็ถักโซ่สี่ หลังจากนั้นพันหัวเข็มสองครั้ง ถักด้วย treble crochet หรือพอสองคอ แต่เรายังไม่ปลดหมดนะ อีกหนึ่งครั้ง เราจะได้ทั้งหมดสามครั้งและเราก็รวบพร้อมกันแบบนี้ ต่อไปถักโซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ช่องถัดไป ฟักธรรมดาหรือ single crochet หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหมือนเดิม ฟักธรรมดาหรือ single crochet หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอสองคอหรือ treble crochet ข้ามหนึ่งหลัก ข้ามหลักนี้นะ แล้วก็มา หลักที่สอง เราปลดไม่หมดนะจ๊ะ หลักที่สอง แล้วก็อีกหนึ่งหลัก หรือว่าอีกหนึ่งครั้งนั่นเอง เราก็จะเหลือห่วงอยู่บนมือทั้งหมด สี่ห่วง แล้วดึงไหมผ่านออกมาทั้งหมด ถักโซ่หก ต่อด้วยช่องถัดไป single crochet หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก single crochet หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อด้วยกลีบที่สามแล้วก็ถักวนไปกลีบที่สี่จนกระทั่งมาจบ ตรงนี้นะจบด้วยการเลื่อนห่วงที่ กลีบแรกที่เราขึ้นต้นนะ พี่อ้อถักมาครบสี่กลีบแล้วนะเราก็จะเห็น ดอกสี่กลีบแบบนี้แหละเห็นชัดเจนเนาะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมเวลาเราจบแถวนี้พี่อ้อจะจบด้วยโซ่สาม หลังจากนั้นก็จะถัก double crochet นะตรงที่หลักที่เราขึ้นต้นแต่ว่าพี่อ้อจะปลดหนึ่งก่อน เพื่อขยายให้มุมนี้ กว้างเท่ากับมุมที่ผ่านมาก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะจ๊ะ แถวต่อไปถักด้วยโซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดที่บ้านเปิดทีวีเสียงดังมากเลยเดี๋ยวพี่อ้ออาจจะต้อง ตัดเสียงต้นฉบับออกแล้วก็ใส่เสียงบรรยายเข้าไปแทนแล้วล่ะเพราะว่าดังมาก วันนี้เป็นวันหยุดด้วยเนาะเป็นวันเสาร์ ต่อด้วย single crochet หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เราก็จะแยกมุมออกเป็นสี่มุมนะ ตรงนี้เราถักด้วยพอสองคอหรือ treble crochet สามครั้งปลดออกมาครั้งละสองห่วงนะ ได้สามครั้งแล้ว ถักโซ่สาม แล้วก็ถักพอสองคอหรือ treble crochet ลงในช่องเดียวกันสามครั้ง ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้ ถักโซ่เจ็ด single crochet โซ่เจ็ด ก็ single crochet โซ่เจ็ด single crochet หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตรงนี้พี่อ้อจะถักมุมที่สองถักด้วย treble crochet สามครั้ง โซ่สาม แล้วก็ treble crochet อีกสามครั้งลงในช่องเดิมนะ ปลดออกมาครั้งละสองห่วงนะจ๊ะ ถักทั้งหมดสามครั้ง ต่อด้วยโซ่เจ็ด ถ้าพี่อ้อถักเร็วไปบ้างก็กดหยุดก่อนนะ แล้วก็กดย้อนกลับมาดูใหม่ได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพราะว่าลายเนี่ยเขาจะถักซ้ำๆนะ แล้วก็ลายนี้ค่อนข้างง่ายนะ มือใหม่ๆไม่ต้องกังวลนะ พี่อ้อมั่นใจว่าสามารถถักตามได้ มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง เหลือมุมที่สาม มุมที่สี่ ทุกคนก็ถักต่อกันนะจ๊ะ ถักครบสี่มุมแล้วนะ แถวนี้จบด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักพอสองคอ มาที่หลักแรกหลักที่เราขึ้นต้นนะ ปลดออกมาครั้งละสองห่วง แล้วก็จะได้ออกมาลักษณะนี้ แถวต่อไปถักโซ่เจ็ด ถัก single crochet โซ่เจ็ด ถัก single crochet ตามด้วยโซ่เจ็ด ตรงมุมที่เราแยกออกนี่เราจะถักเหมือนเดิมนะ ถักด้วย treble crochet สามครั้ง คั่นด้วยโซ่สาม แล้วก็ treble crochet หรือว่าพอสองคออีกสามครั้งลงในช่องเดียวกันนะจ๊ะ ปลดออกมาครั้งละสองห่วงนะ หนึ่ง สอง สาม บางทีพี่อ้อถักชิดกล้องไป ก็ลายอาจจะเบอร์เบอร์บ้างก็ต้องขออภัยนะ แต่ก็พยายามจะถักให้เห็นชัดๆแหละ เพราะว่าลายนี้ง่ายจริงๆ พี่อ้อว่าน่าจะพอถักกันได้ เห็นชัดอยู่เนาะ ต่อด้วยโซ่เจ็ด แล้วก็ซิงเกิล โซ่เจ็ด ซิงเกิล โซ่เจ็ด single crochet โซ่เจ็ด พี่อ้อถัก ได้มาหนึ่งมุมแบบนี้ก็เหลือหนึ่งสองสามทุกคนก็ลองถักต่อกันวิธีการถักก็จะเหมือนมุมแรกที่เราถักทุกอย่างเลยนะจ๊ะ ถักต่อกันนะ โซ่สามแล้วนะจ๊ะต่อไปก็ ถักเหมือนเดิมถักด้วยพอสองคอหรือ treble crochet สามครั้ง ลงในช่องเดิมนะ เดี๋ยวพี่อ้อปรับกล้องเล็กน้อยก่อน เพราะว่าบางครั้งพี่อ้อถักชิดติดกล้องเกินไปภาพที่ได้ก็ ไม่ค่อยชัดเหมือนภาพเขาจะแตกแล้วก็เบลอนะ แถวนี้จบด้วยโซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งหรือ treble crochet ลงที่หลักนี้นะหลักที่เราขึ้นต้น บดออกมาครั้งละสองห่วง ลายที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งแถวนะ เป็นแถวสุดท้าย พี่อ้อก็ยังคงขึ้นด้วยโซ่เจ็ด แล้วก็ single crochet ในช่องถัดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ช่องถัดไปก็ single crochet หนึ่งสองขอโทษจ้ะไหมแตกอีกแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด single crochet หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด พันหัวเข็มสองครั้งหรือ treble crochet ถักทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะ ครั้งที่สาม ในส่วนของมุมเนี่ย เราจะถักโซ่ไว้เพื่อสำหรับต่อชิ้นงานหรือว่าต่อดอกนั่นเองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบพี่อ้อถักด้วยโซ่สิบนะหลังจากนั้นเราก็จะถักด้วยพอสองคอหรือ treble crochet สามครั้งลงในช่องเดิม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็ต่อด้วยโซ่เจ็ดช่องถัดไป เราก็ถักด้วย single crochet หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มุมที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็เหลืออีกสามมุม เดี๋ยวทุกคนก็ลองถักต่อกันนะจ๊ะ พี่อ้อถักมาจนครบทั้งสี่มุมแล้วนะ สำหรับแถวสุดท้ายเนี่ย เวลาเราจบ เราจะจบด้วยโซ่เจ็ด หลังจากนั้นเราก็จะเลื่อนโซ่ หรือว่าเลื่อนห่วงนั่นเองนะ ในหลักแรกที่เราขึ้นต้น ดึงไหมผ่านออกมาแล้วก็ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ ตัดปลายไหมออก เก็บปลายไหมไว้ด้านหลังชิ้นงานนะ แต่ว่าดอกนี้พี่อ้อไม่ได้ตัดออกเนื่องจากว่าเดี๋ยวพี่อ้อจะต่อ ชิ้นงานให้ดูด้วยนะจ๊ะ ดอกที่ได้ก็จะออกมาลักษณะนี้นะ เป็น ดอกไม้ดอกเล็กๆอยู่ตรงกลางแล้วก็ขยายออกเป็นสี่มุมด้วยกันนะ ดอกนี้จริงๆแล้วถักง่ายมาก แล้วก็ใช้เวลาในการถักค่อนข้างเร็ว เวลาต่อดอกออกมาก็ค่อนข้างสวยด้วยนะ เดี๋ยวพี่อ้อลองวัดขนาดของดอกเขาดูก่อน ถ้าเราวัดในส่วนตรงกลางเนี้ย แต่ตัวนี้พี่อ้อยังไม่ได้รีดนะ น่าจะอยู่ประมาณที่หกเซนครึ่งนะ แต่ถ้าเราพลิกกลับเราวัดในส่วนของมุม ก็จะอยู่ประมาณเก้าเซนครึ่ง ก็ลองถักต่อกันดูนะ พี่อ้อมั่นใจว่าลายนี้เวลาต่อเป็นชิ้นงานผืนใหญ่ๆ ก็ค่อนข้างน่ารักมากนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สำหรับดอกที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้นะ ทุกคนก็ถักต่อกันนะ เดี๋ยวพี่อ้อขอเวลาถักดอกถัดไป แล้วก็จะสาธิตวิธีการต่อดอกให้ทุกคนได้ดูด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อชิ้นงานกันนะ พี่อ้อถักมาจนถึง มุมนี้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะต่อสองมุมก็คือมุมนี้แล้วก็ถักต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงมุมนี้ มุมนี้นะ ปกติเวลาพี่อ้อถักในส่วนตรงมุมเนี่ยพี่อ้อจะใช้โซ่สิบใช่ไหม แต่เวลาเราต่อเนี่ยเราจะต่อด้วยโซ่ห้า ถักโซ่ห้ามาแล้วนะ แล้วก็จับชิ้นงาน วางแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็สอดเข็มเข้าไป single crochet ออกมา ถักโซ่ห้า แล้วก็พลิกกลับมา พันหัวเข็มสองครั้งหรือ treble crochet ลงในช่องเดิมหรือว่าช่องเดียวกันตรงนี้นะ ปลดออกมาครั้งละสองห่วง ถักทั้งหมดสามครั้ง ครั้งที่สาม เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ ต่อไป ในแต่ละช่องเนี่ยเราถักด้วยโซ่เจ็ดนะ แต่เวลาเราต่อเราจะต่อทุกช่องนะ เราต่อด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สามแล้วก็พลิกกลับมาเริ่มต่อ ที่มุมนี้นะ ซิงเกิลออกมา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักโซ่สาม พลิกกลับมา ซิงเกิล หนึ่ง สอง สาม พลิกกลับไป เราจะต่อสลับกันแบบนี้นะ โซ่สาม พอนึกออกแล้วนะ แล้วก็โซ่สาม single crochet ถักทุกช่องนะจ๊ะ ถักจนกระทั่งมาถึงในส่วนของมุมนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ซิงเกิล หนึ่ง สอง สาม single crochet หนึ่ง สอง สาม มาถึงในส่วนของมุมแล้วนะ ตรงนี้เราพันหัวเข็มสองครั้งหรือ treble crochet นะ ปลดออกมาครั้งละสองห่วง ถักทั้งหมดสามครั้ง ต่อด้วยโซ่ห้า เวลาเราถักในส่วนของมุมเนี่ย เราจะใช้โซ่ห้านะ ซิงเกิลออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พลิกกลับมา พันหัวเข็มสองครั้ง หรือ treble crochet ถักทั้งหมดสามครั้งลงในช่องเดิม ในส่วนที่เป็นมุมนะ ต่อไป เราจะถักต่อจนจบชิ้นงานนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่เจ็ด แล้วก็ซิงเกิล โซ่เจ็ด single crochet single แล้วก็เหลืออีกหนึ่งมุมนะ โซ่เจ็ด ซิงเกิล ตรงนี้เป็นมุมที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ในส่วนของมุมเนี่ยเราก็ถักเหมือนเดิม เหมือนกันทุกมุม ถักด้วยพอสองคอหรือ treble crochet สามครั้งสลับกับโซ่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โทษค่ะ ไหมแตก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอได้โซ่สิบแล้วเราก็ถักลงไปอีกสามครั้งด้วยพอสองคอหรือ treble crochet ได้แบบนี้ ตรงนี้เราจบด้วยโซ่เจ็ดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เวลาจบชิ้นงานนะ เราจะจบด้วยโซ่เจ็ด แล้วก็ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง ตัดไหมออก เดี๋ยวเราค่อยเก็บปลายไหมไว้ด้านหลังชิ้นงานนะ พี่อ้อให้ดูลายที่เราตอกมา เราก็จะ เห็นชัดละ ตอกมาแบบนี้นะ เนี่ย ทุกท่านก็ลองต่อกันนะ พี่อ้ออยากให้ทุกคนเห็นชัดๆเวลาเราต่อครบสี่ดอกนะ ว่าลายที่ออกมาจะเป็นลักษณะไหน เดี๋ยวทุกคนก็ลองถักต่อกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หลังจากพี่อ้อถักดอกที่สี่แล้วก็ต่อชิ้นงาน หลังจากนั้นก็ลองนำไปรีด เราก็จะเห็นลักษณะของลายออกมาแบบนี้นะ อย่างที่พี่อ้อบอกอะลายนี้เวลาต่อเสร็จแล้ว ก็ค่อนข้างจะน่ารักนะ ก็ลองถักกันดูแล้วก็นำไปปรับใช้นะ สามารถที่จะถักต่อเป็นเสื้อเป็นชิ้นงานผืนใหญ่ๆ หรือว่าถักเป็นสบายก็สวยนะ ลองถักกันจ้า พี่อ้อขอขอบคุณนะจ๊ะ ทุกๆท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะ ก็ ยังคงต้องฝากหลายๆท่านหรือพี่น้องท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ หลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า